สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือทีมข่าวเฉพาะกิจบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับวันนี้พาทุกท่านมาบุกแดนดินถิ่นอีสานนะครับที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับเรื่องราวของสินค้าทางการเกษตรเรื่องราวของการใช้ผลิตภัณฑ์จากบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดวันนี้เราลองไปดูกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณชัยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขุนชัยเจออีกแล้วขุนชัย
ขุนชัยอีกแล้ว ทำอะไรอีกแล้ววันนี้
วันนี้มาเผ็ดเผ็ด
มาเผ็ดๆมาเรื่องราวของพริกเลย
นะ ใช่พริกเผ็ด
สวยอะ
ลองดูสิครับว่าเผ็ดหรือไม่เผ็ด
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิใจเย็นๆแล้วเป็นบอกว่าเป็นพริกอะไรนะปลอดสารพิษด้วย
ปลอดสารพิษครับ
100%
ใช่ก็ดู ผึ้งฮะ นะฮะผึ้งมันบินเต็มเลย ผึ้งบินเต็มสวนเลย
โอ้โหสวยมากอันนี้ไม่ใช่ดอกธรรมดานะเนี่ย
สวยมากมีแต่เม็ด
ใช่มันโคตรดก
ดกธรรมดา
โคตระดก
อยากเจอเจ้าของสวนไหม
อยากเจออยากเจอ
นี่ไงยืนอยู่นี่สวัสดีครับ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 แม่
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่แนะนำชื่อหน่อยครับ
ชื่อ
คุณแม่ชื่อไตรรัตน์น้ำโมงค่ะ
อ๋ออยู่บ้านเลขที่อะไรครับ
บ้านเลขที่3 หมู่ 2ค่ะ
ตำบล
ตำบลน้ำโมงอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายค่ะ
หนองคาย
เสียงชัดเจน
อีกหน่อยเดียวก็คือประเทศอะไรฮะ
ประเทศลาว
ประเทศ ลาว
นั่น
อ่า
นิดเดียว
นิดเดียว
ใกล้ใกล้เขาเรียกว่าเขตติดต่อชายแดน
ใช่เล
โอ้โห
ยนี่แล้วคนนี้ยืนหน้าบานอยู่นี่ผู้แนะนำ
อ๋อผู้แนะนำสวัสดีครับ
พูดเลยนะ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับพี่
พี่แนะนำชื่อไหนครับ
ชื่อพี่รีสิริกัญจนคีรีวงศ์ค่ะ
นั่น
เป็นศูนย์
สาย ศูนย์อยู่ที่ไหนครับ
ราชบุรีค่ะ
โอ้โหศูนย์ราชบุรีนะครับเนี่ยที่ไปเปิดมาใหม่ๆเห็นไหม
ราชบุรีแต่ที่นี่
หนองคาย
เห็นไหมฮะเห็นไหมที่เปิดใหม่ๆเลยศูนย์ราชบุรีนั่นดูภาพ
อ๋อศูนย์ราชบุรี
อยู่ตรงไหนครับศูนย์ราชบุรี
อยู่ที่บ้านโป่งค่ะ
บ้านโป่ง ตรงนั้นเลยไหมที่ภาพขึ้นนะฮะ
ค่ะอ๋อตรงนั้นคือเป็นอีกที่หนึ่งก็คือเป็นร้านของเราอีก
อ๋อเป็นร้านนึงเลยอยู่ตรงนั้นเลย
ค่ะของเราอีก ค่ะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทร
โอเค
แต่มาไกลนะ
นั่น มาไกลวันนี้มาไกล
บุกมาถึงจังหวัดหนองคายเลย
มา
ชิมเลยหัวหน้า
แม่ครับพริกเนี่ยที่แม่ปลูกเนี่ยพันธุ์อะไรฮะ
เล็บมือนาง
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 อีสานเราพูดเล็บมือ
โอ
เหรอ
นาง
้
แม่แล้วทำไมมันถึงสวยแบบนี้ใช้อะไรมันถึงสวยขนาดนี้นะฮะ
นุชสีดนุชฟอ
นุช
โอ
ไลท์
ฟลายอ๋อผ้ลิตภัณฑ์ด
จ้า
ใช่โอ้โหพริกดกๆนี้แล้วรู้จักนุชฟอร์ไลฟ์จากไหนครับ
ีๆ
จากหลาน
หลานเนี่ยนะ
นิด
โอ้
ถึงว่า
ยืนหน้าบานนี่ไง
ถูกต้อง
หน้าบาน
โอ้โห
ดีใจค่ะดีใจเพราะว่าแนะนำมาใช้แล้วมันได้ผล
เหรอฮะ
ค่ะ
ตอนแรกเชื่อไหมป้า
ตอนแรกก็ไม่เชื่อ
เหรอ
พอหลานเอามาทำแล้วค่อยเชื่อ
นั่นไงโอ้โห
ทำไมไม่เชื่อเหตุผลเพราะว่า
กลัวเขาโกหกไง
ก็
พอ
อ๋อ
เพราะว่า
ร้านที่ถ้าบอกเขาโกหกมาก ไปซื้อเขาแล้วเขาโกหกแล้วมาทำแล้วมัน
อ๋อ
โอ
ไม่เป็นผ้ล
โดนหลอกมาเยอะแล้ว
อ๋อ
โดนหลอกมาเยอะ
เลยกลัว
เลยกลัว
แต่ทีนี้หลังจากใช้แล้วเป็นไงครับพริก
พอใจมาก
พอใจมากเลยใช่ไหม
นี่ดูนี่เลยนี่ดูนี่
เนี่ย
สวยสวย
โอ้โหอย่างนี้เลย
คือถ้ามองข้างบนนะมันจะไม่ค่อยเห็นครับท่านผู้ชม
มาก ต้อง
ต้องพลิกดูเลยนี่
เปิดอย่างนี้โอ้โห
นี่ต้องพลิกดูอย่างนี้นี่นี่นี่
เห็นไหม ชัด
เม็ดทางนั้น
ชัดๆเลยเม็ดมันอยู่นี่นี่ดูฮะท่านผู้ชมดูนะ
ชัด
เห็นไหม
เนี่ยเม็ดอย่างนั้นเลย
เห็นไหมมันชื่ออะไรอ่ะมันชื่อพริกถ้าไม่พริกไม่เห็น
โอ
จ้า
้
ถ้าไม่พลิกไม่เห็น
โอ้โห
ถ้าไม่พริกไม่เห็นมันชื่อพริก
ป้าครับ
ครับ
ผมถามตรงๆเลยนะเคยพริกดกขนาดนี้ไหมตั้งแต่ทำมา
ไม่เคย ปีแล้วมานี่มันลูกมันงองอหยิกหยิกเลยมันหยิกหยิกงองอเลยไม่ได้ใส่นุชฟอร์ไลท์นะ
เหรอ ครับ
ปีนี้มันลูกสวยเพราะเราใช้นุชฟอร์ไลท์
ครับ โอ้โห
อ๋อแล้วฉีดพ่นเองหรือเปล่าฮะ
ฉีดพ่นเอง
โอ
อ๋อ
้ แล้วเหม็นไหมเวลาฉีดไปอ่ะ
ไม่เหม็นเลย
แสดงว่าปลอดสารพิษ
จ้า
โอ้โหผมมีเกษตรกรอีกท่านหนึ่งที่เป็นพยานในวันนี้ที่เขาทำพริกกันมาเชิญเลยครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เหรอ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เชิญอยู่
โอ้โหเชิญเลยครับเชิญเลยครับนี่มาตรงนี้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 
ตรงกลางเลยครับพี่แนะนำชื่อด้วย
นี่แหละ มื อพริก
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อนายอุดมโชคนันตะอยู่ที่บ้านน้ำมงตำบลน้ำมงอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับ
ครับ อ๋อพี่ก็ทำพริกเหมือนกัน
ครับทำเหมือนกันครับ
แล้วเป็นไงบ้างพี่มาเห็น
แล้วเป็นไงพี่เห็นพริกอย่างนี้
ก็ดีใจมากครับ
เหมือนของพี่ไหม
ก็เหมือนกันครับ
แสดงว่าโคตรดกเหมือนกันเลย
ครับผม
แล้วดกแบบนี้นะครับไอการใช้ปุ๋ยใช้ยาเนี่ย ลดลงไหมฮะ
ก็ลดลงตามส่วนเหมือนกันครับ
ลดลงเลย
ครับ ประหยัดทุน
ประหยัดทุนประหยัดเงินในกระเป๋า
ครับผม
โอ้โหป้าครับประหยัดเงินไหม
ประหยัดค่ะ
อัตราการใช้อ่ะป้าแม่ใช้เยอะไหมเอ่ย
ไม่ได้ใช้เยอะแค่5 ซีซี ต่อ20 ลิตร
5 ซีซีต่อ20 ลิตร
แล้ว
จ้า
วิธีการใช้ยังไงบ้างครับตั้งแต่สูตรหนึ่งมาเลยเนี่ยใช้ตั้งแต่ตอนไหนครับ
ใช้ตอนที่ มันจะเริ่มผลิดอก
อ๋อสูตรห้นึ่งต้นเล็กๆกันนะ
โอ
จ้า
ครับแล้วสูตรสองมาใช้ตอนไหนฮะ
ผลิดอก สูตรสองมาใช้ตอน สูตรหนึ่งมันลูกมันเล็กอ่ะสูตรสองก็
ใช่
คุณนิดแหละบอกว่าให้ใช้สูตรสองลูกมันจะโตเพิ่งใช้ได้ครั้งเดียวนี่เนี่ย
เหรอฮะ
ใช้ครั้งเดียวเอง
จ้าสูตรสอง
แล้วมันใหญ่ไหม
มันใหญ่แหละมันใหญ่กว่าเดิมแหละ
อื
ตอนนั้นมันลูกเล็กๆอย่างนี้น่ะมันลูกเล็กๆอ่ะ
ม ครับผม อ๋อลูกเล็กๆอย่างนี้เลย
ลูกเล็กอย่างนี้เลย
แต่หลังจากใช้แล้วมันใหญ่เลยใช่ไหม
อ๋อ
มันใหญ่อย่างนี้แหละ
โอ้โหความแตกต่างเ
โอ้โห
ความแตกต่างมัน
ห็นได้ชัดเลยนะเนี่ย โอ้โหเห็นได้ชัดเลยเนี่ยความแตกต่าง
จับได้เลยแน่นตึ๊บเลยนะจับเม็ดได้แน่น
ระหว่าง ใช่ใช่ใช่
นี่
ตึ๊บเลยน้ำหนักดี
ใช่
ถามพี่คนนี้เขาเลยที่เคยใช้กับพริกมาได้น้ำหนักดีไหมครับ
น้ำหนักดีครับ
แล้วดกไหม
ดก เป็นที่น่าพอใจเลยครับ
แล้วเคยทำพริกดกขนาดนี้มาก่อนไหมเนี่ย
เมื่อก่อนก็ทำแต่มันลูกไม่ดกขนาดนี้
โอ้โห
อ๋อ
แต่พอเราใช้นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยรู้สึกพอใจมากครับ
แล้วน้ำหนักล่ะพี่น้ำหนักดีไหม
น้ำหนักก็ดี
อ๋อเหตุผลที่น้ำหนักดีเพราะอะไรคุณชัย
เพราะนี่ไง
สูตรสองเลย
สูตรสองช่วยเรื่องน้ำหนักกับนี่เลยนี่ช่วยเลย
บวกด้วยกัน
เร่งเต่งเพิ่มน้ำหนักนี่เลย
แหนงมันหักแล้ว
นี่ บางที่นะครับถึงกับกิ่งฉีกเลยเพราะมันหนักเกิน
มันหนักเกิน
ใช่ครับ
นั่น โอ้โห
มันเป็นอย่างนี้เลยโอ้ยจะทำยังไงไอ้นิดลูกมันเล็กจัง
นั่น
แล้วก็โทรไปถามหลานนิดหลานนิดก็บอกว่าเอาสูตรสองมาฉีดพอมาฉีดแล้วมันก็ลูกมันเป็นอย่างนี้
โอ้โห
ทั้งหมดทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองเนี่ยใช้ไปกี่ครั้งครับถ้ารวมหมด
ไม่มากครั้งนะ
กี่ครั้งประมาณ
สูตรหนึ่งใช้แค่สองครั้ง
สองครั้งสูตรสอง
สูตรสองใช้แค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวโอ้
โอ้ย
มันดกอย่างนี้เลยอ่ะ
และตอนนี้แม่กิโลเท่าไหร่เอ่ย
35
35 บาท
35 ได้ละ
จ้า
ก่อนใช้นุชฟอร์ไลท์ไม่ดกได้กิโลละ50แต่ตอนนี้ใช้นุชฟอร์ไลท์มันดกมากๆได้โล35มันได้มากกว่า50อย่างนี้พอใจไหม
พอใจครับ
นั่น โอ้โห
นี่คือสุดยอดจริงๆ
สุดยอดเลยแล้วมันเผ็ดไหมป้า
อยากให้ท่านรองประธานชิม
ไปลองประทานลองชิมดู
อยากรู้ไหมอยากรู้ไหมขุนชัยปกติแล้วเนี่ยขุนชัยไปที่ไหนต้องชิมใช่ไหม
ดูครับ
มันปลอดสารพิษด้วยไง
อ่ะดิ เอา
ผมอยากให้เกษตรกรชิมก็ด้วยกับผมไง
เหรอ
ไม่เลยให้รองประธานชิมดูแล้วก็เชื่อแล้ว
คนละเม็ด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 
เอา อย่างนี้จะรู้ได้ไงว่ามันปลอดสารพิษ
โอ้ยรู้
ปลอดสาร
เกษตรกร
แล้วมันเผ็ดมากรอ
พิษปลอดสารพิษ นิดนึงนิดนึง
คนสวน
นิดนึงนิดนึง
อ่า
นิดนึงนิดนึง
อ่าท่านรอง
ลองโอ้ยหมดแล้ว
โอเค
<laughs> อ้าวลองชิมนะฮะ
เป็นไงบ้าง
เอาคนชิม
โอ้โห
เป็นไงบ้าง
คนมาชิมแล้ว
นี่เจ้าของสวนเจ้าของสวน
โอ้ยก่อนมาสวน เผ็ดไม่ได้ชิมไม่ได้เลยมันเผ็ดมาก
อ๋อไม่ชอบเผ็ด
มันเผ็ดแล้วมันหอม
เป็นยังไงบ้าง
มันหอมด้วยฮะ
หอมมาก
มันทั้งหอมทั้งเผ็ด
เหรออร่อยแล้วอร่อยไหมอร่อยไหม
มันรสชาติดีเดี๋ยวคนชิมพริกมากินแล้ว
รสชาติดี
กินอะไรกันนะกินอะไรกันนะกินอะไรกันนะ
โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมครับประธานมาแล้ว
โอ้โห
กำลังกินพริกอยู่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
กำลัง
ครับสวัสดี
ค่ะ
ชิมพริกกันอยู่เลย
ครับ
นี่ใช่ไหมพริกนี่ใช่ไหม
พริกโคตรดกลองชิมดู มันเผ็ดด้วยหอมด้วยประธานชอบเลย
มันไม่หวานเหมือนน้ำตาลครับ
มันเผ็ดแล้วหอมมากเลยค่ะ
หอมนี่ครับเขาเรียกว่าสูตรสองเนี่ยมันช่วยเพิ่มรสชาติแล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมด้วยโอ้โหนี
อันนี้พิสูจน์ได้ว่าของเราปลอดสารพิษ
่ ปลอดสารพิษ
กล้าชิมในไร่เลย
นั่นก็
และของโรคของ
เดี๋ยว โรคแมลง
เป็นไงบ้างครับ
ไม่ค่อยมี
โรคแมลงมีไหมครับ
ไม่ค่อยมี
ไม่มีเลยเหรออ๋อ
นานๆครั้ง มีอยู่แต่นานๆครั้ง
อ๋อ
ไม่ได้ใช้เท่าไหร่ยาฆ่าแมลง
โอ้
น้อยมาก
ครับเมื่อกี้เห็นผึ้งด้วยนะผึ้งบิน
แต่น้อย
ผึ้งบินนั่นแหละปลอดสารพิษไง
เต็มเลย ใช่
ถ้ามันมีสารเคมีในนี้ผึ้งไม่มาหรอกครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
นี่คือการันตีได้เลยธรรมชาติ
ครับ
นะ
อันนี้เก็บไปกี่ครั้งแล้วแม่
เก็บไป2-3 ครั้งแล้ว
2-3 ครั้งและต้นขนาดนี้สภาพขนาดนี้จะเก็บได้นานไหมฮะ
นาน
นานยังสภาพดีอยู่เลยเมื่อก่อนนี้
ยังสบายเหมือนเด็กๆเลยเนี่ย
แม่ครับ
พริกเหมือนเด็กๆเลย
แม่ครับเมื่อก่อนนี้นะครับที่ยังไม่ได้ใช้นุชฟอร์ไลท์เนี่ยทั้งสวนเนี่ยเคยเก็บได้มากสุดเท่าไหร่
ไม่ถึง24 กิโล ตอนนี้มันได้ถึงเกือบ100 กิโลแล้ว
โอ้โห
ต่อครั้งเหรอคะ
จ้า
รอบหนึ่งไม่ถึง24 โล
เมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ใช้ได้24 โล
จ้า
ไม่ถึง
หลังจากใช้นุชฟอร์ไลฟ์ไปแล้ว
เกือบ
พื้นที่เท่าเดิม
พื้นที่เท่าเดิม
เก็บได้เท่าไหร่ครับ
เกือบ100 กิโล
โอ้โห มันเพิ่มกี่เท่าเนี่ยป้า
2-3 เท่าเลยนะนั่นแหละ
แบบนี้เกษตรกรยิ้มได้เลยอ่ะไม่รวยไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ไม่รวยไม่รู้ยังไงแล้วโอ้โหอย่างนี้พร้อมที่จะรวยหรือยังครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวถ้าหัวประธานแจกอีกยิ่งรวยใหญ่กันเลย
เป็นไงครับคุณพี่เห็นพริกดกอย่างนี้แล้วปลื้มไหมครับ
ปลื้มชื่นใจครับ
สุดๆเลย
คุณแม่มีอะไรจะบอกเกษตรกรที่กำลังชมรายการเราอยู่บ้างครับ
จะอยากจะบอกให้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์มันจะได้ผลดีกว่า ได้ผลเยอะกว่าเราจะได้เป็นเศรษฐีได้เร็ว
นี่แน่นอนและคุณพี่ล่ะครับ
ก็อยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน
ครับ
ที่ยังไม่ได้ใช้อยากจะให้ใช้ลองดูว่ามันมีผลประโยชน์มากกับเราแค่ไหนที่เราใช้ไปแล้วคิดว่ามันเกินคุ้มครับ
ครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆ
พี่นิดละฮะในฐานะผู้แนะนำ
ผู้แนะนำตอนนี้นะฮะเข้าบ้านไม่ได้
ทำไมฮะ
หน้าบาน
หน้าบานไปกระด้ง
เข้าประตูไม่ได้
ดูรอยยิ้มดูรอยยิ้ม
ประตูแคบไปแล้วค่ะตอนนี้
ดีมากพี่นิดมีอะไรจะฝากบอกเกษตรกรที่กำลังชมอยู่บ้างครับ
ค่ะก็อยากจะบอกว่าคือพี่น้องบ้านเราเนาะชาวจังหวัดหนองคายให้ลองดูลองใช้ของนุชฟอร์ไลท์ดูนะคะเพราะว่านุชฟอร์ไลท์เนี่ยหนึ่งปลอดสารพิษไม่เป็นอันตรายต่อตัวเราเองแล้วสองก็ยังให้เพิ่มผลผลิตอีก
ครับ
ไปลดต้นทุนของปุ๋ยด้วย
ครับ
อันนี้การันตีว่าคือเรามาบอกญาติพี่น้องเราเอง
มั่นใจมาก
มั่นใจมากคือตอนนี้มันผ่านไปหมดแล้ว
ครับ
ค่ะผ่านเราก็เลยอยากจะบอกว่าบอกทุกคนนะกล้าพูดแล้วอ่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้ามีเกษตรกรบางท่านที่สงสัยโทรมาหาอยากจะมาปรึกษาได้ไหมครับเบอร์
ได้ค่ะโทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร
ครับ
081 939 9929ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งครับ
081 939 9929ค่ะโทรมาได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะนี่คือรอยยิ้มและความภาคภูมิใจของพี่น้องเกษตรกรไทยที่ได้ใช้ผลิตภัณท์ของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดแล้วคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านสนใจอยากจะใช้ไหมครับถ้าอยากจะใช้ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไปเมื่อสักครู่นะครับนี่คือการรายงานตรงจากอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับ
โอ้
เผ็ด